สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวมังกรจะเป็นผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ชาวมังกรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับ สอง อาทิตย์แรกของเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าชาวมังกรจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวมังกรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมังกรสิบใบนะคะ ชาวมังกรไพ่สวยนะคะ ตกเฟรมหรือเปล่า แล้วทำไมต้องเอียงไปทางนู้นเยอะมากระหยิบมานิดหนึ่งนะคะ ชาวมังกร สองอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคมนะคะ ถือว่าดีนะคะ ดีมากๆด้วย เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับ ความสำเร็จนะคะ สองอาทิตย์นี้ถือว่าประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ ชาวมังกรเนี่ยบางคนจะมีโอกาสได้รับ โอกาสใหม่ๆในการ ในการทำงานก็ได้นะคะ ซึ่งโอกาสใหม่อันนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับที่เดิม อาจจะต้อง ย้ายที่ไปนะคะ โอกาสอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นงานใหม่ก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อการ เดินทางไปดูงานก็ได้นะคะ ไปดูงานต่างสาขาต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย ไม่น่าจะถึงกับต่างแดนมาก อาจจะไปดูงานแค่ ต่างสาขานะคะ ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของ โอกาสใหม่ๆเนี่ย บางคนอาจจะได้เรื่องของที่อยู่ใหม่ก็ได้นะคะ ได้บ้านพักใหม่ได้ย้ายที่อยู่ได้เอ่อห้องเช่าใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ของชาวมังกรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณมันสุขสบายขึ้นนะ เปลี่ยนไปเพื่อประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มองดูแล้วเนี่ย จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยน เอ่อที่อยู่อาศัย เป็นเป็นเป็น เป็นหลักเนาะอันที่สองนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะมีโอกาสได้ไป เจอไปเจอนะคะอาจจะมาเจอโดยบังเอิญเช่นเพื่อนเก่ากลับมาเป็นลูกค้าเราอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะแต่กลับเป็นว่า พอเราไปหาลูกค้าสั่งซื้อมา press order มาแล้วเนี่ย พอเราไปหาไปเยี่ยมกลายเป็นว่าอ้าวคนนี้เพื่อนเราเองเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอตั้งนานก็ได้เป็นไปได้นะคะเป็นลักษณะนั้น ต่อมาเรื่องงานนะคะเรื่องงานเนี่ย ช่วงนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ จะ เป็นอุปสรรคมากไม่มีอุปสรรคเลยนะคะเอาจริงๆสำหรับสองอาทิตย์นี้นะชาวมังกรจะมีอุปสรรคนิดนึงก็คือลูกน้องอาจจะทำอะไรไม่ค่อยถูกใจคุณช่วงนี้นะคะลูกน้องหรือ อ ขอความช่วยเหลือลูกน้องหรือลูกทีมหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจหรือ เอ่อ ละเลยเนาะหรือไม่เขาเรียกอะไรอะทอดทิ้งหรอทอดทิ้งคุณอะคือเหมือนเขาไม่ใส่ใจอะไม่สนใจคุณไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือนะคะจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ ทำให้เราเสียใจอ่ะบางทีเราไปขอความช่วยเหลือแล้วใครไม่ช่วยเหลือเราเราก็รู้สึกน้อยใช่ไหมเรารู้สึกเสียใจน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเนาะจะประมาณนี้สองอาทิตย์นี้นะคะจะเป็น จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง ไพ่อยากให้คุณระวังเรื่องการ ใช้อารมณ์ด้วยเนาะเพราะว่าพอเวลาที่แบบไปขอความช่วยเหลือแล้วเขาไม่ช่วยเนี่ยคุณอาจจะ หลุดแล้วก็โมโหโกรธแล้วไปต่อว่าเขาก็ได้นะคะลักษณะนั้นคือให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเพราะว่าช่วงเนี้ย สองอาทิตย์นี้คุณจะมีอารมณ์วู่วามแล้วก็ใจร้อนค่อนข้าง สูงเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของปกติเนาะถ้าปกติเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วมันก็คือจะใจร้อนมากขึ้นกว่าเดิมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ระวังตรงจุดนี้นะคะเพราะนั้นเวลาใจร้อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยระวังเรื่องคำพูดคำจาเนาะมันก็เลยจะทำให้ไปทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ง่ายนะคะหรือทำร้ายตัวเราเองได้ง่ายให้ระวังตรงนี้เนาะ ส่วนเรื่องความรักนะคะอาการเงินก่อนการเงินก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะช่วงนี้ก็เป็นเงินที่เข้ามาปกติเลยไม่ได้ติดขัดอะไรมีใช้มีจ่ายตามปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้มีรายจ่ายอะไรที่จะต้องเข้ามา ทำให้คุณต้องเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นรายจ่ายที่ ที่ฉุกเฉินหรือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยฉันจะต้องจ่ายเงินก้อนนี้ไปแล้วลำบากอะไรเงี้ยไม่มีนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ส่วนต่อมาเรื่องความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เอ่อมีเสน่ห์มี มีความน่าค้นหากับคู่คุณเนาะสมมติว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะหรือเป็นตัวคู่คุณเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะคือเขาจะดู ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาดูน่าหลงไหลเนาะหรือเขาในทางกลับกันแฟนคุณอาจจะมองว่าตัวคุณดูน่าหลงไหลดูมีเสน่ห์จังเลยช่วงนี้อะไรเงี้ยนะคะก็ดีนะคะถือว่า เอ่อดีก็สื่อสารกันเยอะๆนะคะใช้ความสื่อสารใช้ เอ่อการ ไปเที่ยวด้วยกันบ้างอะไรบ้างนะคะเติมความรักไปเนาะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ย ถ้าใครเข้ามาในช่วงสองอาทิตย์นี้นะชาวมังกรให้ระวังนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะ เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วแล้วก็ มา จับปลาสองมือกับเราอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังสืบให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปเนาะปัญหา ของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้ชาวมังกรไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคุณก็ประสบความสำเร็จดีนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้จะหยิบจะจับทำอะไรเนี่ยประสบความสำเร็จดีมีไอเดียดีนะคะความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างดีด้วยนะคะ แล้วก็ มีความหลากหลายใน ในอารมณ์นะคือมีทุกอย่างอะมีความสุขนะคะความสุขก็ค่อนข้างจะ เติมเต็มกับคุณมากเลยในช่วงสองอาทิตย์นี้ชาวมังกรถือว่าดีมากนะคะ แล้วก็ สุขภาพก็ดีนะสุขภาพช่วงสองอาทิตย์นี้ใน สองอาทิตย์นี้ชาวมังกรเหรอ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะจะห่วงก็เป็นแค่อุบัติเหตุนิดหน่อยก็เป็นพวกแค่แบบว่าลื่นล้มอะไรพวกนี้นะคะเท้าพลิกเท้าแพลงล้มนิดนิดหน่อยหน่อยเดินชนโน่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีอะไรรุนแรงถ้าจะรุนแรงก็คือถ้าคุณมีโรคหัวใจอยู่แล้วมันอาจจะมีการกำเริบขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ บางคนนะบางคนเท่านั้นคนไหนที่มีลูกแล้วนะคะลูกอาจจะไปทำอะไรให้คุณเสียใจได้ในช่วงสองอาทิตย์นี้เนาะเช่น ผลการเรียนตกหรือว่า โดดเรียนแล้วคุณมาจับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเคยโดดเรียนแล้วจับได้คุณก็รู้สึกเสียใจหรือว่า แอบขโมยเงินไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนั่นเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะก็อาจจะมีในบางคนเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกคนเนาะเพราะว่าอันนี้เราดูไพ่เป็นการดูแบบองค์รวมนะคะก็คือ ราศี มังกรทั้งหมดนะคะเพราะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องพูดแบบรวมๆเนาะมันจะเจาะจงเป็นคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะคะเพราะเราไม่ได้ดูกันเป็นการส่วนตัวเนาะ โอเค โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์แล้วก็คำพูดช่วงนี้ให้ระวัง เพราะว่าอาจจะมีการวู่วามนะคะผงผลาง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรงานดีเงินดีสุขภาพดีความรักดีนะคะสองอาทิตย์นี้สวยๆนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วเราจะได้พบกันในทุกๆคลิปนะคะ ขอให้ชาวมังกรทุกท่านมีความสุขนะคะ และมีโชคดีกันทุกๆคนและในทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ